ผักป่าเริ่มออกแล้วทุกคน ผักป่า นี่นะจ๊ะเนาะ นี่ อันนี้มันจะเป็นผักติ้วฝรั่งนะจ๊ะเนาะ ผักติ้วฝรั่งกินได้เนาะจ๊ะเนาะ กินได้ งามๆ เลย มันกำลังออก นี่ มันกำลังป่งงามๆ กำลังป่งงามๆ ผักติ้วฝรั่งจ้ะ ผักติ้วฝรั่ง นี่ กำลังออกผักป่า ผักป่ากินได้ นี่ต้นนี้ งามงามงาม นี่ต้นนี้ ต้นนี้งามแล้ว ใหญ่แล้ว เห็นเขาเจ้าเก็บขายคือกันนะ มีขายเด้นี่ ผักติ้วฝรั่ง